ฟุตบอล เอฟ เอ คัพของไทยปรากฏว่าเมืองทองยูไนเต็ดก็ไล่ถล่มสมุทรปราการยูไนเต็ดไปถึง เก้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับ
ฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเอ็ด รอบที่ สาม ที่สนามเมืองทองธานี เจ้าบ้านเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าและอันดับ สาม ไทยพรีเมียร์ลีกสวมเสื้อสีแดงเปิดบ้านพบกับนักเตะสมุทรปราการยูไนเต็ดจากดิวิชั่น สอง โดยการแข่งขันในนัดนี้มีนางสาวยิ่งรักษณ์ชินวัตรรวมถึงร็อบบี้ฟาวเลอร์นักเตะใหม่ของเมืองทองร่วมชมเกมด้วย โดยตลอดเกม เก้าสิบ นาทีเป็นนักเตะกิเลนผยองเจ้าถิ่นที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนอย่างหนักก่อนจะเป็นฝ่ายสอนเชิงไล่ถล่มไปได้ เก้า ประตูต่อศูนย์ จากอานนท์สังสะน้อยที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายทำแฮตทริกยิงคนเดียว สาม ประตู ส่วนที่เหลือได้จากดัสกรทองเหลา จักรพันธ์พรใส และธีรศิลป์แดงดาอีกคนละ สอง ประตู ช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบที่ สี่ ได้สำเร็จ อีกคู่นักเตะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ พี เอ จากฝูงศึกไทยพรีเมียร์ลีกเสื้อสีน้ำเงิน เปิดบ้านเฉือนเอาชนะนักเตะปตทระยองจากดิวิชั่นหนึ่งไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยเกมนี้นักเตะปตทระยองนั้นโชคร้ายเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรก ก่อนที่นักเตะบุรีรัมย์ พี เอ นั้นจะมาได้ประตูขึ้นนำจากสุชาวนุชนุ่ม แต่ว่าช่วงท้ายเกมแอนเดอร์สันดอสซันโตสนักเตะบุรีรัมย์ก็พลาดทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ แปดสิบสอง ทำให้ครบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต้องเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษและเป็นเกียรติเขียวสมบัติที่สวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย ช่วยให้บุรีรัมย์ พี เอ เฉือนเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบไปได้อย่างหวุดหวิด ส่วนผลการแข่งขันคู่ที่เหลือ ที ที เอ็ม พิจิตรแพ้ชลบุรี เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อห้า บี ซี เทโรศาสนะบุกไปเฉือนเอาชนะระยอง เอฟ ซี ด้วยการดวลจุดโทษ เจ็ด ประตูต่อหก หลังจากในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกัน สอง ประตูต่อสอง ขณะที่คู่การท่าเรือไทย เอฟ ซี กับบางกอกกลาส เอฟ ซี นั้นเจอพิษฝนกระหน่ำเล่นงาน ผู้ตัดสินต้องประกาศเลื่อนการแข่งขันในช่วงเวลาที่เหลือไปเป็นวันอื่น ซึ่งทั้งคู่นั้นยังเสมอกันอยู่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง